เคยได้ยินเรื่องบ้านหลังแดงที่ท้ายหมู่บ้านไหมครับ ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ แม้แต่หมายังหอนเมื่อมองจากระยะไกล มีเรื่องเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่นั่น แต่หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบศพ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ เหลือทิ้งไว้เพียงบ้านที่ถูกทิ้งร้าง ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า กลางดึกจะได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังออกมาจากบ้านหลังนั้น บ้างก็ว่าเห็นเงาคนเดินไปมาในบ้านที่ว่างเปล่า น่าขนลุกใช่ไหมล่ะ เมื่อปีที่แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นท้าทายกันว่าใครกล้าเข้าไปในบ้านหลังแดง ปรากฏว่าหลังจากนั้นหนึ่งในกลุ่มนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เพื่อนที่เหลือเล่าว่า พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบข้างหูตลอดเวลาที่อยู่ในบ้าน และเห็นเงาประหลาดตามหลอกหลอน อย่าเข้าไปนะเว้ย ข้างในมันไม่ใช่ที่ของเรา เพื่อนคนหนึ่งของคนที่หายตัวไปบอกผมด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ บ้านหลังแดงยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่เดิม เป็นเครื่องเตือนใจว่าบางสถานที่ควรปล่อยให้เป็นปริศนา อย่าเข้าไปยุ่งกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เพราะอาจจะต้องแลกด้วยชีวิต